ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณคุณลูกค้าทุกคนค่ะ ที่ช่วยอุดหนุนงานตะกร้าหวายของคนเฒ่าคนแก่งานชุมชนบ้านเฮาเจ้า งานแต่ละแก่นใช้เวลาเมินเต้าใดเจ้า
โอ้ใช้เวลาเมินเหมือนกัน กว่าจะตัด กว่าจะทำอี้ กว่าจะมาสาดแล้วก็มาขัดแหม โอ้ใช้เวลาเป็นอาทิตย์กว่าถึงจะได้เป็นแก่น
นานมากกว่าจะแบบมาเป็นสำเร็จรูปหนึ่งแก่นให้ลูกค้าค่ะ มันเป็นงานฝีมือกว่าจะได้แต่ละแก่นยากมากๆเจ้า กว่าจะตัดไม้กว่าจะมาสานแต่ละใบค่อนข้างยาก มันเป็นงานละเอียดแฮนด์เมดแล้วก็งามตี้ตวย ขอบคุณออเดอร์ของคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะเจ้า เฉพาะเดือนกันยายนนี้ น้องสั่งตะกร้าหวายคุณแม่ผลิตเป็นจำนวน 100 ใบเจ้า เฮาเอางานตะกร้าหวายไปผสมผสานกับงานรถยุคใหม่ หื้อออกแนวมินิมอลน่ารัก และเราก็ยังมีผลงานอีกมากมาย หื้อคุณลูกค้าได้อุดหนุนและส่งเสริมงานหัตถกรรมกั๋นนะเจ้า คุณลูกค้าช่วยติดตามผลงานของกลุ่มแม่บ้านชุมชนและกะร้านรถไฟฟ้าน้องตวยนะเจ้า เย้